ต่อมานะคะก็จะเป็นกลุ่มอาการสำคัญนะคะที่เกี่ยวกับการปกป้องสายตาหรือว่าบำรุงดวงตานั่นเองค่ะ
ใช่แล้วค่ะเรียกว่าปัญหาสายตาณปัจจุบันนะคะงานวิจัยพบว่าคนนะคะมีปัญหาในเรื่องของสายตานะคะเพิ่มขึ้นเป็นจำนวนมากจากไลฟ์สไตล์นะคะในการใช้เทคโนโลยีต่างๆหน้าจอมือถือต่างๆเหล่านี้ค่ะมีรังสีอันตรายที่เรียกว่ารังสีสีฟ้าซึ่งเป็นรังสีที่จะทำให้เกิดอาการจอประสาทตาเสื่อมอาการตาแห้งนะคะหรือก่อให้เกิดอาการเมื่อยล้าดวงตาต่างๆเมื่อเราใช้งานต่อเนื่องเป็นระยะเวลานานนะคะในสูตรตำรับนี้นะคะเราก็มีการใช้สารสกัดนะคะจากธรรมชาตินะคะแล้วก็เป็นสารสกัดนะคะที่มีความปลอดภัยแล้วก็เห็นผลลัพธ์ได้เป็นอย่างดีในเรื่องของการดูแลสายตาค่ะตัวแรกเลยนะคะก็คือสารสกัดลูทีนค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ โอ้ตัวนี้ดัง
ตัว ใช่ค่ะตัวนี้นะคะเป็นตัวที่มีงานวิจัยเยอะมากๆนะคะแล้วก็เป็นตัวที่สำคัญมากๆนะคะในเรื่องของการดูแลแล้วก็ปกป้องสายตาจากรังสีสีฟ้าค่ะ
ค่ะ ค่ะ ซึ่งเป็นลูทีนที่มาจากดอกดาวเรือง
ใช่ค่ะหรือว่าเป็นดอกเมริโกนะคะซึ่งเป็นนวัตกรรมใหม่ค่ะโดยทั่วไปเนี่ยลูทีนในท้องตลาดส่วนใหญ่ก็จะเป็นลูทีนประเภทของการสังเคราะห์ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งก็จะมีปัญหาเรื่องของการดูดซึมนะคะที่ดูดซึมไม่ดีซึ่งแน่นอนค่ะถ้าดูดซึมไม่ดีก็ประสิทธิภาพเห็นผลลัพธ์ได้น้อยนะคะแต่ว่าในตัวของ
ค่ะ
Calcopa นะคะเราจะใช้เป็นลูทีนที่สกัดจากธรรมชาตินะคะก็คือดอกของเมริโกนะคะแต่นอกจากนี้นะคะนอกจากสกัดมาจากธรรมชาติแล้วค่ะยังมีนวัตกรรมในการนำส่งเพื่อให้เกิดการดูดซึมได้สูงที่สุดด้วยนะคะโดยอนุภาคที่ใช้ในการนำส่งนะคะจะเป็นอนุภาคขนาดนาโนนะคะห่อหุ้มสารสำคัญลูทีนไว้ค่ะเพื่อทำให้เกิดการดูดซึมได้สูงที่สุดแล้วก็สามารถที่จะนำส่งไปยังบริเวณเซลล์นะคะของจอประสาทตาได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ
อืมค่ะ โอ้โหยอดเยี่ยมไปเลยนะคะนี่แค่สารสำคัญแค่ตัวเดียวเท่านั้น
ใช่ค่ะ
ยังมีอีกนะคะ
ยังมีอีกค่ะสารสกัดอีกตัวหนึ่งนะคะที่สำคัญมากๆอย่างที่เราทราบกันนะคะก็คือตัวของเบต้าแคโรทีนค่ะ
ค่ะ
นะคะซึ่งมาจากสารสกัดจากธรรมชาติก็คือตัวของแครอทค่ะ
ค่ะอา
นะคะอย่างที่เราทราบกันนะคะเบต้าแคโรทีนนะคะเป็นสารสำคัญมากค่ะเพราะว่าเมื่อเข้าไปสู่ร่างกายนะคะก็จะเป็นสารตั้งต้นของการนำไปสร้างพวกสารพวกโรดอปซินค่ะซึ่งตัวเหล่านี้ค่ะสำคัญมากในการมองเห็นในเวลากลางคืนค่ะใครนะคะเวลากลางคืนรู้สึกว่ามองเห็นไม่ดีนะคะตาฝ้าตาฟาง
ค่ะ อืม อ๋อ ตาฝ้าตาฟาง <laughs>
ใช่ค่ะ ปิดไฟปุ๊บเดินชนขอบตรงขอบเตียงนะคะตัวนี้ค่ะจะช่วยในเรื่องของการมองเห็นในเวลากลางคืนได้เป็นอย่างดีค่ะแต่ว่ายังไม่จบนะคะในสูตรตำรับนี้เนี่ยยังมีสารสกัดจากเบอร์รี่นะคะ2ชนิดนะคะตัวแรกเลยก็คือ sea buckthorn ค่ะตัว sea buckthorn นี้นะคะอุดมด้วยวิตามินมากมายค่ะแล้วก็ยังมีตัวที่ช่วยในเรื่องของการลดอนุมูลอิสระลดอาการตาแห้งของดวงตาได้เป็นอย่างดีค่ะนะคะแล้วก็อีกตัวหนึ่งเลยนะคะก็คือสารสกัด
อืมอา ค่ะ ตัวนี้ก็ดังเหมือนกันเนาะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
นิยมมากๆนะคะแล้วก็งานวิจัยรองรับเยอะมากๆก็คือบิลเบอรี่นะคะที่อุดมด้วยสารแอนโทไซยานินค่ะตัวนี้นะคะจะช่วยในเรื่องของการลดอาการเมื่อยล้าของดวงตาได้เป็นอย่างดีค่ะใครที่ต้องจ้องคอมนานๆนะคะทำงานนานๆนะคะจะสังเกตเห็นได้ว่าเมื่อได้รับประทานสารอาหารเหล่านี้ค่ะ
เยอะมาก ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จะช่วยในเรื่องของการลดอาการเมื่อยล้าของดวงตา
ค่ะ
ลดอาการตาแห้งนะคะ แล้วก็ป้องกันค่ะไม่ให้เกิดปัญหาสายตาต่างๆ ตามมาได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ
ถึงแม้ว่าจะเป็นสารสกัดที่มาจากธรรมชาตินะคะ แต่ว่าการเห็นผลลัพธ์เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะชัดเจนแล้วก็รวดเร็ว เพราะว่าเรารวบรวมสารสกัดที่ดีที่สุดนะคะ ที่เกี่ยวกับการบำรุงสายตาเนี่ยมาไว้ในตำรับสูตรของ Calcopa เลยค่ะ